Oh my God, oh my God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I will.
มา รวบตึง ไม่กลัวอะไรแค่แกะ
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
คิดผิดคิดถูกว่ามัน ก็พี่ที่เคยที่จะปล่อยอ้อมยาว เดี๋ยวซุ่มเขาเรียกซุ่ม ว้า สวย เออ โอ้ฟอเรน
ยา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 
อ่ะ ไง
เฮ้ยเฮ้ย
ใจมึงแล้วใช่ไหมไอ้ทรง
โอ้ไวโอฟาร์ม มันเลยทีนี้
ปัดเขาให้
ซ้าย25 ลด 50 ยิงเพื่อหวังผล
โอ้โหยิงเลยย่าเผาคน เหี้ยหัวจะปวด ยิงธรรมดาก็ได้เพื่อนเสือระยะเผาคนใจมึงนิ่งมาก เอาตัวนี้ก่อน เฮ้ยถอยถอยถอย เอามัน สวยสวย กลับมาดีกว่ามา เฮ้ยฟอเรนกูเอาคืนนะเมื่อกี้ไปลุมมัน ของขึ้นเลยใช่ไหม เลือดมันเดือด โอ้ย
มึงยังไม่ตายเหลือเชื่อจริงๆ
รอดไหม ถอยถอยถอย สักหน่อย ยิงไปเรื่อย ถอยถอยถอย ว่า เฮ้ย สวย <laughs> เจอหลอยมารวบไปหลอยมารวบเรื่อยๆไป คล้องอะไรขนาดนี้ ป้อม ป้อมป้อม มายิงป้อม มึงจะซูมไก่ โอ้ยมึงซูมป้อม กูจะปวดหัว โอ้ กู อีหยังวะ กูจะว่าตาย เฮ้ยสักทีเถอะเพื่อน นี่กูลืมมี skill นี้ไป เฮ้ย ยิงธรรมดาก็ นาน มัวแต่ซูมมึง กูไม่ให้ skill ช่วยมึงเลยวะกูพูดจากใจจริงเลย มึงจะซูมเอาโล่เลย
จังหวะนี้ผมจะสวน
รวบตึงสามไพ่เบี้ยนี่เสียตำลึงทอน เอ้ย โดด2 ต่อ 3 ต่อสวยสวย อย่างเถื่อนกูเหนื่อยใจกับเอลสุมึงจะซูมหา พระบิดรมารดาหรือไงโอ้กูยิงธรรมดาก็ตายละมึงก็ไม่ยิงมังกรให้มันแตก มังกร จะไปโซนเดี๋ยวจะไปโซน ไม่ต้อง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  ไม่ต้องไม่ต้อง สวย สวย ยิงเทวดาไปดิมึงจะโอ้มึงวิ่งหนีแก๊กมันมี damage กู
What?
วิ่งหนีแก๊กไปหา butterfly โอ้กู มันน่ากลัวตรงไหนวะแก๊กอะ เนี่ย อ่านก่อนเนี่ยเนี่ย อะไร ไม่ได้ butterfly เนี่ยยังโหด ไม่น่าจะเกี่ยวกับแก๊กนะอย่างเงี้ยโทษไปแบนแก๊กอีกดิ เออ
ไม่แบนไม่แบน ควย
ตัวอะไรวะเนี่ย เอา
เฮ้ยวัยรุ่นทำอะไรอ่ะ
ดูelsu มันตั้งหน้าตั้งตาซูมอยู่ ดูไม่รู้มันจะซูมหา <laughs> ไอ้เหี้ยที่จะนั่งหน้าตั้งตาช่วยกันยิงเคลียร์คลิปเหี้ยตั้งหน้าตั้งตาซูม เหนื่อยกับตัวเองบ้างไหมเพื่อน ก็ดีนะ แล้วโอ้ข้างหลังไง แค่นั้นแหละ ไปพะวงอะไรกับแก๊กมึงไปพะวงกับ butterfly นั่น เนี่ยอันนี้ไม่ได้เนี่ยเออเนี่ย มึงโทษทีมแต่มึงเอาไวโอมาฟาร์มป่าเนี่ยนะ เออ ดิ ยิงป้อมสิวะโอ้ยกู เลี้ยงเดือดกันละ เดี๋ยวเอาต่อได้ เอาเล่นละ ยิงธรรมดาสิ โอ้ย ชนะเฉยเลยกู ปวดจะปวด อะไรวะเนี่ย ควรจะรู้สึกแบบไหนดีเนี่ย พอเรียนต้องที่นี่อยู่แล้วตั้งงานนี้
Ay, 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 ay.